คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้นำสูตรใหม่มาฝากกันครับ ผ่านมานะครับ สูตรเก่าเล่าใหม่มา สี่ห้าวันนะครับ สูตรที่เข้ามางวดที่ผ่านมาก็จัดไปแล้วในบรรดาปักหลักมีร้อยบนนะครับ จัดไปแล้ว วันนี้ครับมีเพิ่มเข้ามาเป็นสูตรใหม่สองสูตรนะครับ ปักหลักหน่วยบนลงคลิปไปก่อนหน้านี้ แล้วคลิปนี้จะเป็นปักหลักสิบบนครับ นำสูตรใหม่มาฝากกันครับ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถิติสูตรนี้หกงวดครับ ปักหลักสิบบนสถิติหกงวด อาจารย์จะคำนวณกันหกงวด ฝึกคำนวณดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เข้ามายังไงนะครับ ใช้สูตรแบบไหน ตามที่ท่านได้เห็นนะครับ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับ บวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง ผลรวมไปบวกศูนย์สี่หนึ่งคงที่ นี่นะครับ หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกศูนย์สี่หนึ่งคงที่ ตามที่จะเห็นนะครับ บนแถวนี้ก็คือหนีรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ย้อนหลังหกงวดครับ งวดแรกก็คือ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฟ้นหาบรรทัดต่อมาคือหนึ่งกรกฎาคมคือบรรทัดต่อมาครับ หลักหมื่นนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งบวกกันสองครั้งในงวดแรก ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือเลขแปด ผลรวมครับ เอาเราคำนวณกันเลยเนาะ หนึ่งบวกหนึ่ง บวกแปดเป็นสิบ อ้าวแล้วจะทำยังไงครับ ไปบวกตัวเลขคงที่ครับ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สิบ บวกศูนย์ได้สิบ ได้สิบ เอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ครับ ปักหลักสิบบน งวดต่อมาครับ ออกอะไรครับ หนึ่งกรกฎาคม สองห้าแปด มีไหมครับ มีครับ เลขห้า สิบบน ถูกต้อง เอาละครับ งวดต่อมาครับ หลักหลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับ สี่บวกสี่บวกหลัก ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์ ผลรวมคือเลขแปดครับ เดินหน้าศูนย์ได้แปดตัวเดิม แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งได้สาม แปด สอง สาม ออกสอง แปด หก แปดครับ เข้าสิบบน ถูกต้อง สองงวดผ่านครับ งวดที่สาม หลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือเลขห้า ผลรวมคือสิบเจ็ด ไม่ใช่ครับ เจ็ด สอง สิบสี่ บวกห้าเป็นสิบเก้าครับ ขอโทษครับ สิบเก้า เก้าเดินหน้าศูนย์เป็นสิบเก้าตัวเดิมใช้เลขเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งได้เลขสี่ เก้า สาม สี่ครับ ออกสาม เก้า หนึ่ง สวยนะครับ นี่ครับ อันนี้แปดกับสองเข้า อันนี้สาม เก้าก็เข้า แต่หลักสิบเป็นเลขเก้าครับ สามงวดผ่านครับ งวดที่สี่ขออนุญาตบวกเลขนะครับ หก สอง สิบสอง บวกห้าเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เจ็ดเดินหน้าสี่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สิบหก สิงหาคมครับ แปด หนึ่ง หนึ่ง สิบบนเลขหนึ่งครับไม่มีปัญหาสี่งวดผ่านไป สี่งวดแล้วครับสูตรนี้ปักหลักสิบบน งวดที่ห้า สี่ สองเป็นแปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่เดินหน้าสี่เป็นแปด แปดเดินหน้าหนึ่งเป็นเก้า สี่แปดเก้าครับ ออกเก้าเก้าเจ็ด งวดนี้มีเก้าไม่มีปัญหาเลยครับเก้าเยอะซะเหลือเกิน เก้าเข้าสิบบนครับแล้วก็มางวดที่หก เก้า สอง สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า สิบหกกันยายนที่ผ่านมาล่าสุดครับสอง สี่ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม แปดครับเข้าตำแหน่งสิบบน หกงวดครับงวดที่เจ็ดคือหนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี่แหละครับ เอาเรามาดูย้อนไปนิดหนึ่งเมื่อกี้นี้ เราใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง ผลรวมไปบวกศูนย์ สี่ หนึ่งคงที่ครับงวดแรกห้าเข้าสิบบนสอง ห้า แปด งวดที่สอง แปดเข้าสิบบนสอง แปด หก งวดที่สาม เก้าเข้าสิบบนสาม เก้า หนึ่ง งวดที่สี่ หนึ่งเข้าสิบบนแปด หนึ่ง หนึ่ง งวดที่ห้า เก้าเข้าสิบบนเก้า เก้า เจ็ดงวดที่หก แปดเข้าสิบบนศูนย์ แปด สามงวดที่เจ็ดงวดที่จะถึงครับลุ้นกัน หลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับสี่บวกสี่ หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขหนึ่งผลรวมคือเลขเก้าครับเดินหน้าศูนย์ก็คือเลขเก้าตัวเดิมใช้เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งได้เลขสี่ เอาละครับ ปักหลักสิบบนนะครับเราได้เป็นเลขเก้า สาม สี่ เลขเก้าเลขสามเลขสี่ครับหลักสิบบนนะครับหนึ่งตุลาคมฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย